เราจะมีกระดาษหนังสือพิมพ์ให้น้องๆทีมละ1แผ่นในการประดิษฐ์อุปกรณ์ตักน้ำที่ใช้นิ้วมือจับได้ข้างละ3นิ้วในการตักน้ำที่อยู่ห่างออกไป2เมตรมายังจุดรับน้ำให้ได้มากที่สุดโดยมีเวลาในการตักน้ำ1นาทีรับคะแนนตามระดับน้ำที่ตักได้นั่นเองครับ และนี่ก็คือภาชนะรับน้ำที่ติดสเกลคะแนนเอาไว้อย่างละเอียดนะครับซึ่งถ้าหากตักได้เต็มภาชนะนี้ก็จะรับไปเลย30คะแนนดูๆไปก็ยากเหมือนกันนะครับคุณผู้ชม
เวลาตักน้ำเราจะให้ใส่ถุงมือที่ใช้ได้แค่3นิ้วเท่านั้นครับ
และเพื่อความยุติธรรมของทั้งสองทีมครับเราก็ได้มีถุงมือที่ใส่แล้วใช้งานได้แค่3นิ้วมาให้น้องๆด้วยแหละครับ
เอาง่ายๆถามก่อนจะทำ2อันช่วยกันแล้วก็ตักน้ำคนละอันคนละอันหรือจะทำอันเดียว
อันเดียวครับ
อันเดียวครับ
เพราะว่า
มันหนาครับ
มันหนาครับจะทำกี่อันฮะ
สองอันครับ
2อันเพราะว่า
ไวดีครับ
ไวครับ โอ้เอาละครับตอนนี้แนวความคิดแตกต่างนะครับ1คือบอกว่าหนา2คือบอกว่าไวจะเป็นอย่างไรเอาพร้อมนะฮะพร้อมแล้ว3นาทีจับเวลาเชิญครับ ลองจินตนาการดูนะครับถ้าเราจะทำอุปกรณ์ตักน้ำจากกระดาษหนังสือพิมพ์เพียงแค่หน้าคู่แผ่นเดียวเท่านั้นเองนะครับ แต่หน้าพิษเริ่มแยกแล้วนะครับออกมาเป็น2ส่วน ต่างคนต่างทำส่วนตัวเองด้วยนะฮะตอนนี้
เอาละครับมีเวลาแค่3นาทีในการประดิษฐ์เท่านั้นน้องๆก็ต้องเร่งประดิษฐ์กันแล้วนะครับ
ด้านนี้คือด้านอะไรครับทำไมต้องพับหนา
ด้านจับครับ
อ๋อด้านจับกรวยนะครับให้หนาเข้าไว้นะฮะ ทำอะไรครับเนี่ย ทำกรวยเหมือนกันนะฮะ แล้ว เขาทำด้ามจับให้หนาด้วยนี่ทำไงฮะ
ก็เราก็คือม้วนตรงทาตรงตูดให้มันแน่นกว่าตรงที่จำจับครับ
ให้ตรงตูดแน่นกว่า
ใช่ แน่นกว่าเพื่อให้น้ำจะได้ไม่รั่วออกครับ
เพื่อ อ๋อกันน้ำซึมออกนะครับ
ตอนนี้ทั้งสองทีมนี่ก็มีแนวคิดในการประดิษฐ์ออกมาเป็นกลวยเหมือนกันเลยครับก็ต้องมาดูกันเลยครับว่าสุดท้ายแล้วของใครจะแน่กว่ากัน
มาดูฮะภาชนะจากกระดาษหนังสือพิมพ์ของแต่ละทีมนะครับทีมนี้ทำแค่ชิ้นเดียวแต่ว่ามั่นใจว่าจะมีคนตักแค่คนเดียว
เท่า
จะทำไงครับเวลาตักฮะ
จากนี้ครับ
นี่นะครับ เราจะจับยังไงบ้างครับ
จากนี้
3นิ้ว เพิ่มแล้วก็ตักน้ำแล้วมาเทใส่ภาชนะอันนี้ไปเรื่อยตรงไหนที่ห่วงเป็นอันดับต้นๆเลย
ตรงนี้ครับเพราะมันบางครับมันบางกว่าที่อื่น
มันจะเป็นไงฮะ
จุดที่น่าเป็นห่วงของทีมนี้ก็คือตรงรอยต่อนี่แหละครับเพราะว่าจะมีความบางของกระดาษมากกว่าจุดอื่นนั่นเองก็ต้องมาดูกันครับว่าจะเกิดปัญหาที่จุดนี้หรือไม่
ชัยนาทพิษครับคือเดิมทีตอนนี้เป็นกลวยนะครับแล้วน้องเพชรพับขึ้นมา
ครับผม
นะฮะแล้วก็เวลาจับคือจะจับอย่างนี้
ใช่ครับ
แล้วก็ตักอย่างนี้เลยโอ้โหนี่ถ้าได้ปริมาณเยอะเลยนะฮะมาดูของเจดบ้างครับน้องเจดทำซะแน่นหนาเลยนะครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ
นี่ทำเวลาจับยังไงฮะ
จับจากนี้ครับ
ต้องใช้จับนะฮะอ๋อจะเอานิ้วยางลงไปอย่างนี้นะครับแล้วก็ตักเหมือนกันนะฮะ
ทีมนี้ก็จะมีรูปร่างและวิธีการตักคล้ายๆกันเลยครับแต่จะทำออกมาถึง2อันด้วยกันก็ต้องมาดูกันเลยครับว่า2อันที่ได้เปรียบเรื่องความเร็วกับ1อันที่มีจุดแข็งตรงความหนานั้นอุปกรณ์ของทีมใดกันแน่ที่จะตักน้ำได้มากกว่ากันต้องมาตามลุ้นกันเลยครับ
เอาตอนนี้ประจำที่พร้อมแล้วนะครับถุงมือมีแล้วนะครับทุกคนฮะดูซิว่ามันจะคุ้นเคยกับถุงมือนี้แค่ไหนนะครับ3 นิ้วพอได้นะฮะชูหน่อยครับชูหน่อยนี่น้องเพชรครับน้องเจดครับลำบากไหมฮะ
ครับผม
ลำบากนิดหน่อยครับเอาละถ้าพร้อมแล้วนะครับ ตักให้เต็มที่ตักให้ไวนะครับ ถ้าอุปกรณ์เสียห้ามเอามือมาโกยอย่างนี้นะฮะ ใช้เฉพาะอุปกรณ์ที่ประดิษฐ์ขึ้นมาเท่านั้นนะครับจะจับ2มือจะจับมือเดียวแล้วแต่เลยนะครับแต่จับได้มือละ3 นิ้วเท่านั้นนะฮะพร้อม1 นาทีครับ
มีเวลาในการตักน้ำแค่1 นาทีใครจะตักได้เยอะกว่ากันมาดูเลยครับ
พร้อมแล้วก็ จับเวลาครับไปเลยครับ เอาแล้วโอ้โหนี่รั่วใหญ่เลยนะฮะโอ้เอาละครับรีบเทครับรีบเทครับเปื่อยไปแล้วครับขาดไปแล้วนะครับจบเลยนะฮะด้านนู้นนะฮะอุปกรณ์หายไปแล้วหนึ่งนะครับ
ทางส่วนบุญโยนี่ยังดูชิวๆอยู่เลยนะครับแต่ทางชัยนาทนี่เพียงแค่ตักครั้งแรกก็ขาดไปแล้ว1 อันโอ้โหขาดไม่เป็นท่าเลยครับก็ต้องมาลุ้นกันต่อกับอันที่เหลือเลยนะครับงานนี้
โอ้โหส่วนบุญจ้วงเอาจ้วงเอาเลยนะครับ1 นาทีนี่ท่าทางจะได้เยอะเลยนะฮะ ส่วนชัยนาททิพย์นี่ต้องรอค่อยๆค่อยๆให้มันไหลออกนะครับ เพราะเนื่องจากว่าเทไม่ได้แล้วฮะ นี่เป็นการวางแผนมาเลยนะครับขอให้แน่นหนาเข้าไว้นะฮะเอาเลยครับเร็วครับเร็วครับ4 3 2 1หมดเวลา หยุดเลยนะฮะหยุดเลยนะครับเอางี้ครับเราจะมาลุ้นคนที่มีคะแนนนำก่อนเลยนะครับชัยนาทพิทยาคมนะฮะตักไปได้กี่ครั้งเมื่อกี้กี่ครั้ง
โอ้ไม่นับครับผม
ไม่นับ แต่ว่าเวลาตักมาแล้วเหมือนแบบมันเทไม่ได้
ต้องปล่อย
เพราะอะไรถึงเทไม่ได้ฮะ
กระดาษยุ่ยมากถ้าเทปุ๊บ
กระดาษมันยุ่ยครับ
ไหน
ขาดแน่เลย
อุปกรณ์เราอยู่ไหนฮะ โอ้โหกลายเป็นซากไปหมดแล้วนะครับนี่ฮะ เสียเวลาไปพอสมควรเหมือนกันของน้องเพชรนี่ครั้งแรกแล้วไปเลยเหรอฮะมันเป็นยังไงน้องเพชร
อ๋อว่ามันเมื่อกี้เอาออกมาเลยปุ๊บมันขาดเลยครับ
ดึงขึ้นมาปุ๊บขาดเลย
ขาดเลยครับ
และรอบแรกนี้ได้น้ำไหม
ได้น้ำครับ
มาดูคะแนนกันดีกว่านะครับมาลุ้นกันนะฮะชัยนาทพิทยาคมครับได้ไปทั้งหมดคือ3 คะแนนครับ โอ้โห
และก็รับไปเพียง3 คะแนนเท่านั้นครับชัยนาทพิทยาคมเนื่องจากอุปกรณ์นี่ขาดไปซะก่อนก็เลยตักน้ำไปได้เพียงเล็กน้อยเท่านั้น
และตอนนี้ส่วนบุญโยไปทำนะครับได้ไปทั้งหมดพร้อมแล้วมา ได้ไป17 คะแนนครับ
โอ้โหทำไปได้ถึง17 คะแนนเลยเหรอครับเรียกว่าเยอะพอสมควรนะครับเนี่ยนั่นก็เป็นเพราะว่าอุปกรณ์ที่พวกเขาได้สร้างมานั้นมีความหนาครับทำให้เมื่อเอาไปตักน้ำแล้วไม่เกิดการขาดได้ง่ายนั่นเองอีกทั้งเมื่อกระดาษมีความหนาก็เลยมีความแข็งแรงตามมาทำให้สามารถเทน้ำได้ง่ายอีกด้วยสุดยอดมากๆเลยเหรอครับ และวันนี้เราก็ขอนำเสนออีกหนึ่งวิธีในการใช้กระดาษหนังสือพิมพ์เพียง1แผ่นตักน้ำให้เต็มภาชนะได้ใน1นาทีครับนี่แหละครับกับการออกแบบเพียงง่ายๆโดยน้องๆนี่ต้องเน้นให้กระดาษมีความหนาเพื่อเวลาโดนน้ำแล้วจะได้ไม่เปื่อยยุ่ยง่ายเกินไปและขนาดก็ต้องไม่ใหญ่มากก็จะทำให้กระดาษไม่ขาดง่ายอีกด้วยแหละครับเพียงเท่านี้จะสามารถตักน้ำได้เต็มภาชนะภายใน1นาทีแล้วนั่นเอง